กราบสวัสดีสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับช่องไม่มีสาระนะครับ วันนี้อยู่กับไอดีของน้องบักบักบักอะไรวะผมไม่แน่ใจบักหำมอยนะครับ บริษัทกำจัดขนอ่อน วันนี้ผมจะมาดันสี่สี่นะจาก สามสิบสาม ดาวสู่แกรนมาสเตอร์กันเลยนะครับคุณผู้ชมมาดูกันนะครับว่าผมจะพาน้องเขาขึ้นแกรนมาสเตอร์ได้หรือเปล่าขึ้นมาสเตอร์ได้หรือเปล่าโอ้โหแค่พูดออกไปก็แบบแกรนมาสเตอร์แล้วอะคือแบบ เอ้ยแบบผมขึ้นมาสเตอร์ปุ๊บก็ขึ้นแกนเลยหรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจนะรอดูในคลิปนะครับรอดูให้จบนะเออประมาณนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้เลยของประมาณนี้แล้วครับผม ประมาณนี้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 ไปไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมสี่สี่ไปสามสิบสามดาวสามสิบสี่ สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ มาดิเปิดหัวแดงๆเปิดหัวมาดิ มาดิครับเปิดหัว สวย สวัสดีครับเปิดหัวอุ้ยโคตรเวอร์อันนี้ล็อก
Double kill.
เปิดหัวแดงๆหัว เวอร์จัด เปิดหัวสองหัวสองหัว มาดิโอ้ยแดงแป๊ด มาดิครับมาดิครับหัวแตก
Triple kill.
มาดิเปิดหัวไปแดงๆมาดิครับมาดิครับหัวแตก
Double kill.
มาดิหัวแตกมาดิ มาดิ เอามาดิหัวแตก
Triple kill.
สวยมาดิโอ้ยแดงแดง
Shockwave.
มาดิครับหัวแตก หัวแตกสองหัว มาดิ เปิดหัวสามหัว ติดเวอร์มาดิเปิดหัวไป
Triple kill.
สวย
Double kill.
เปิดหัว หัวแตกมาดิ มาดิครับหัวแตกไปดิ มาดิครับหัวแตก มาดิมาดิหัวแต
Double kill.
กมาดิ ไอ้นี่โอ้ยแอบย่อง ไอ้นี่ไอ้ไอ้ ไอ้นี่ลักลับ
First blood.
หัวแตกมาดิ มาดิครับหัวแต
Triple kill.
ก มาดิครับสามหัวไปมาดิหัวแตก ขา มาดิหัวแตก เวอร์ หัวแตกหัวแตก
Double kill.
มาดิ มาดิครับหัวแตกไปดิ
First blood.
ไป หัวแตกหัวนึงหัวนึง นี่ตัวอุ้ย หา ไหนวะ มาดิมาดิหูยแดงแดง มาดิครับแดงแป๊ดมาดิ ตัวตัวมาดิมาดิครับหัวแตก มาดิ มาดิครับหัวแตกหัวนึง ไอ้นี่มันยิงกันจัดเลยข้างในเลยหัวแก้มแตกเฮ้ยมาดิครับหัวแตกแดงแดง มาดิครับ
Double kill.
หัวแตก มาดิมาดิหัวแตกน้องหนึ่ง ตัวเฮ้ยโอ้ยแดงแดง ไป มีว่าไหนอะไป มาดิครับแดงแดง มีตัววะหัวเยอะจริงอุ้ยหัวแตกไปดิ มาดิ มาดิครับหัวแตก แตกหนึ่งแตกสองเฮ้ยเวอร์ โอ้ยจะไม่ให้ไฮไลท์กันหน่อยเลยเหรอเนี่ย
Double kill. Enemy spotted.
มาดิหัวแตกไม่ดาว ลงหนึ่ง
Enemy spotted.
มาดิ ออกมา ออกมา ลงสอง
Good job.
สวัสดีครับมาดิครับ แตก มาดิ
Enemy
หัวแตกหนึ่ง มาดิ สวัสดีครับมาดิครับแดงแดง แตกสองถอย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  ถอยถอยมาดิ ขาแม่งแตกสามโอ้ยกูโดน
Good job.
ไม่ได้มาดิแดงแปดโอ้โหกูดาวคู่
Double kill.
สวัสดีครับแตกหนึ่ง มาดิมาดิแตกสอง
Double.
สวัสดีครับมาดิครับอุ้ยแดงแดงแตกสาม มาดิ สวย
Triple kill.
มาดิ มาดิครับ แตกสี่ มีตัวมาดิครับโอ้ยแตกหนึ่ง
First blood.
มาดิ มาดิครับหัวแตก มาดิมาดิมาดิต่อหัวไปหัวแตก มาดิแตกสอง สวย
First blood.
มาดิ มาดิต่อหัวไปดาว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  ไหนอะไหนหัวแตกแตกหนึ่ง ไอ้ตัวมามาดิลงหนึ่ง มาดิ มาดิครับหัวแตก นั่นแหละมาดิโอ้ยแม่งมาดิ เกือบดาว มาดิ ร้อยหนึ่งอุ้ยเกือบดาวมาดิมาดิร้อยหนึ่ง มาดิ กอดแตก ตัวมามา เฮ้ยเอาเอาเน็ตเน็ตปิงเน็ตเน็ตปิงอ้า
First double kill.
โอ้อะไรวะ เน็ตปิงโอ้โห บวกหนึ่งสี่แปดสี่เก้า ห้าสิบห้าเอ็ด ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่
เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ
ห้าห้า ห้าหก มาดิ มาดิ มาดิครับ ตัวหนึ่ง มาดิเยอะว่ะเยอะว่ะมาดิ ลงหนึ่ง เยอะว่ะเยอะว่ะ โอ้ยแม่งไม่ทันว่ะคุณผู้ชม ไอ้สวัสดีครับ โอ้ยแดงแดงไอ้วอหมดไอ้วอหมดกูดาว ไอ้นั่นน่ะไอ้ดิหัวแตก ไม่ได้ว่ะระยะไกลครับผู้ชม หัว เอาโอ้ยหัวแตกไปดิ ขออนุญาตเล่นระเบิดแล้วกันเล่นเล่นระเบิด ล้วง เห็นว่า ระเบิดไหมระเบิดไหมโอ้ยขอหน่อยเอาให้ขอไปคุณผู้ชมนี่ไหน โดนนะ ยังไงอันนี้ก็กดจังเลยกดจังเลยน้องเองเนี่ยลงไปดิ
Double kill. Double kill.
สวัสดีครับสวัสดีครับเปิดหัวไปดิหัวแตก ไหนอะไหนอะเอาไปดิลงนึง มาดิ โดนโดนลงนึงสวยสวย มีวะ เฮ้ยเฮ้ย โดนไปดิโดนไปดิล่วงล่วง
First blood.
สวัสดีครับ มาดิ มาดิ มาดิเอาเอาเอาเน็ตมันปิ้งเหรอกูก็ดาวเฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรครับผู้ชมเน็ตมันปิ้งเหรอ ไม่นะ สวัสดีครับยิงหลังแตก
Double kill.
เวอร์ ทำไมเพื่อนพูดว่าเวอร์
Help First blood.
มาดิ มีไหนไม่ไหนเปิดหัวไป ลงไปดิ
Me spotted.
สวัสดีครับ เปิดหัวไปรอบนึง มาดิ มาดิครับโอยนึง
Triple kill.
เนี่ยเปิดหัวไม่ดาวไม่ดาว เอาทำไมมันค้างเนี่ยเฮ้ยไอ้นี่มันตัดเน็ตเปล่า เฮ้ยมันเล่นตัดเน็ตป่ะเนี่ย เกือบแพ้ ยา มาสเตอร์ ห้าสิบดาว ยังไงสัญลักษณ์ตาที่สิบเก้าของน้องเขาแล้วโอ้โหเล่นอย่างหนักอ่ะสิบเก้า ในตัวแดงหนึ่งหัว มาดิโอ้ยจัดเนี้ย มาดิ มาดิสองหัว
First.
ไป มาดิครับ อ๋อเฮ้ยไม่โดน โดนมาดิ
First blood.
ตัว มาดิลงหนึ่ง มาดิครับโอ้ยลงสอง
Triple kill.
ตายพอดีเลยไม่ตายผมร่วงสวัสดีครับ ยิงหลังแตกอ่ะแตกหนึ่ง มาดิ โอ้ยหลังมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยลงหนึ่ง ไหนกันเอ๊ะ มาดิลงสอง สองสอง
Thanks.
มันอยู่บนไว้มันยิงไม่ได้ครับคุณผู้ชมเฮ้ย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 ยังไม่เปลี่ยนปืนเลยครับคุณผู้ชม ขออนุญาตมาดิครับยิงหลังแตกหัวแตกไปดิ
Triple kill.
มาดิ
Enemy spotted.
แดงแดง แดง แดงสองสองยิงยิงดิ
Enemy spotted.
สวัสดีครับ ลงนะอุ้ยไม่ร่วงเหรอ ร่วงไปดิสวย สวยมีว่ามาดิ โดนหมด
พี่ยิงตีมันก็ได้พี่
หัวแตกสวย มีว่ามาดิแดงสองหัว มาดิหัวแตก เฮ้ยสวัสดีครับขออนุญาตยิงแม่งเลยแตกไปดิ สวยอุ้ยอุ้ยโดนใจมาดิหัวแตก
Blood.
สวัสดีครับล่วงโอ้ยแดงแป๊ด เก็บของเฮ้ยทำไมไม่เก็บให้วะ โอ้โหดาวเลยเนี่ยโอ้
Thanks.
มาดิ ลงนะ โอ้ยโอ้โหเวอร์จัด
Double kill.
มาดิเอาแตก โดนโดน ไปล็อกตัวลบอ่ะโดนดิโดนไปดิลง มาดิมาดิครับโดนไปดิลงหนึ่ง มาดิมาดิครับลงนะ นี่ว่า
First blood.
ปาลอยไปเอาในหนักไปกินไปหนึ่ง ไปสอง มีว่า มาดิ มาดิเอามา ลอยหนึ่ง
Triple kill.
หมดเก็บสามว่ะ โอ้ยยังโอ้ยดาวเดียวขึ้นแกนมาสเตอร์หัวแตก
Thanks.
มาดิ ไอคนที่ชื่อสไนบาซิลแม่งอ้าวโอ้โห มาดิ หัวแตกสไนบาซิลไปมาดิ ลวง
Double kill.
มาดิ ห้าเจ็ดยังไงยังไงโอ้โหยังไม่ขึ้นแกนมาสเตอร์อีกเนี่ยห้าสิบเจ็ดดาวแล้วเนี่ยทำไมไม่ขึ้นแกนวะ มาดิแดงแป๊บโอ้ยแมงตาวตายคู่
First blood.
เอาดิสู้หน่อย มาดิเฮ้ยไม่ดาวลงหนึ่งลงหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยมีเด็กลงหนึ่ง มาดิ มาดิครับลงสอง มาดิครับ ลงสามหมดหมดหมด
Triple kill.
สวัสดีครับ มาดิครับล่วงไปดิสไลด์หนอนหนีเหรอมาดิครับมาดิ
Double kill.
สวยหมดหมดยังไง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  ยังไงครับท่านผู้ชม ห้าสิบแปดยังไง โอ้โหแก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 นมาสเตอร์ ว้าวแกนมาสเตอร์ไปที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมโอ้โหดัน ไอ ดี เอฟ ซี จากสามสิบกว่าดาวขึ้นเป็น ห้าสิบแปดดาวยี่สิบกว่าดาวล้วนๆนะครับท่านผู้ชมโอ้โหสานฝันให้ เอฟ ซี ขึ้นแกนมาสเตอร์นะครับท่านผู้ชมโอ้โหก็แกนมาสเตอร์ไปที่เรียบร้อยกับไอ้นี้ถึงจะเป็นแค่แกนหนึ่งนะแต่ก็แบบเออแกนมาสเตอร์คือแกนนะครับท่านผู้ชม โอ้ยไป หกพันห้าร้อย นะครับผมอันดับ หกพันห้าร้อย นะห้าสิบแปดดาวเน้นๆเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้โหผมบอกเลยนะไฮไลท์ต่างๆก็มีให้ดูนะครับมีให้เห็นนะวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนไว้เจอคลิปใหม่นะครับ